ตั้งแต่รุ่นพ่อหม้อทองเหลืองอ่ะสมัยก่อนป้าเขาจะเป็นคนหาบไงหาบขายตามบ้านตามอะไรเงี้ย ทุกอย่างหาบหมดสมัยก่อนไม่มีรถเข็น
ค่ะ โอ
สมัยก่อนมันไม่มีเครื่องนวดไม่มีอะไร
้
มันก็ต้องนวดในถังนี้
ค่ะ
แล้วมันก็คือไม่มีพิษมีภัยเพราะเป็นไม้ไผ่ถูกไหมฮะ
ค่ะประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
โอ้ก็พ่อนี่ผมก็หกสิบสาม
อ่าซอยหน้าเนี่ยแหละคลองบานไส้ไก่แล้วก็เข้าซอยเจริญนครสี่สิบหกซอยนี้เลย มีป้ายบอกอยู่วัดสุทธาราม เข้ามาในซอยวิ่งได้หนึ่งช่องทาง เห็นไหมซอยจะแคบนิดนึงเลี้ยวขวา นี่นี่นี่ ถึงแล้ววัดสุทธารามวัดดัง เขาจะมาไหว้พระขอพร ค่าจอดรถชั่วโมงละยี่สิบบาทชั่วโมงต่อไปสิบบาท ตรงนี้ซอยตากสินสิบเก้า สวัสดีค่ะตอนนี้ต่ายอยู่วัดสุทธารามนะคะอยู่ซอยตากสินสิบเก้านะแต่ว่าเมื่อกี้เราเข้ามาซอยเจริญนครสี่สิบหกอ่ะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าซอยสิบเก้าอ่ะทำถนนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขากลับค่อยมาไหว้พระกันปะ จริงๆนั่งวินก็ได้นะหรือว่าเดินไปประมาณหกร้อยเมตร เราเดิน <laughs> นี่เราเลือกเดินเราจะได้เผื่อเจอร้านลับๆที่ยังไม่มีใครรีวิว เดิน survey ก่อน อ่ะมียำมะม่วงปูมามีข้าวผัดปู มีกระเฉด มีผัดไทยอุ้ยร้านเยอะ จริงๆมีร้านหลบๆซ่อนๆอยู่ตามตอกตามซอยอีกเยอะเลยแต่เราไม่รู้ เดินฝั่งนี้ร่มหน่อย อ่ะมีโรงเจด้วย ซอยสุทธารามหนึ่ง นี่ร้านนี้ถึงแล้วนี่ไง ซอยสิบเก้าอ่ะเขาทำถนนอยู่แต่ไม่รู้ว่าทำเสร็จเมื่อไหร่นะถ้าใครขับรถมาต้องเข้าซอยยี่สิบเอ็ด แถวนี้ไม่มีที่จอดรถร้านไม่มีป้ายชื่อร้านข้างนอกให้สังเกตนะคะ อ๋อร้านนี้จุดสังเกตอย่างหนึ่งมีคำว่าดีดอเด็กสระอีดี เขายังไม่เปิดร้านต่ายมาก่อนเวลานะ สวัสดีค่ะ ร้านขายทุกวันหยุดวันอาทิตย์ ร้านเปิดสี่โมงเย็นแต่ว่า
สี่โมงครึ่ง
อ๋อสี่โมงครึ่งแต่ว่าเตรียมทำลูกชิ้นตั้งแต่กี่โมงอะคะ
เออ จากเที่ยงมาเช้าเนี่ยเขาจะมีคนไปซื้อมาเพราะเรานอนดึกไงเราก็ไม่ได้สตาร์ตตอนเช้าเราสตาร์ตตอนก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยงนิดหน่อยแล้วก็ทำมาถึงตอนเนี้ย มีเกลือมีชูรสน้ำแข็งแล้วก็ปลาอยู่ในนี้
อ๋ออันนี้ ปลากี่ชนิดคะ
ปลามีสามมีปลาดาบยาว แล้วก็ปลาหางเหลืองแล้วก็ปลาอินทรีสามอย่างต้องมีสามตัวนี้ถึงจะทำลูกชิ้นแล้วมันถึงจะกรอบเด้งแค่นั้นแล้วก็น้ำแข็ง
ปั่นนานเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องนานนะ
ต้องให้ละเอียดเลย
เนียนจนแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะ แล้วให้มันจับตัวแล้วไงถึงจะมาบิดเดี๋ยวใกล้แล้วแหละ
ค่ะ
พอถึงเวลาปุ๊บเราดูมันเหนียวแล้วเราก็ออกมาเราก็จะไปบิดใส่
ค่ะ
หม้อที่มีน้ำแข็ง มันก็จะเกาะตัวก่อนแล้วเดี๋ยวพอมันเซ็ตตัวปุ๊บเราค่อยเอาไปต้มอีกทีหนึ่งต้มน้ำร้อนน้ำเดือด
ทำมือเลย
บิดมือแหละไม่ได้บิดเครื่องเพราะว่าอย่างพวกที่เขาขายตามโรงงานอุตสาหกรรมพวกที่เขาขายส่งพวกนั้นเขาจะบินบิดเครื่องไง
ค่ะ โอ
สมัย้ก่อนมันไม่มีเครื่องนวดไม่มีอะไร มันก็ต้องนวดในถังนี้
ค่ะ
เวลานวดปลาเงี้ยเวลาส่วนผสมที่ที่ของบอกพี่กี้ที่น้องดูในเครื่องใช่ไหมฮะสมัยก่อนต้องทำในนี้นะ
นวดในนี้
นวดในนี้ไม่มีเครื่องแบบสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไง
อันนี้เรียกว่าลูกชิ้น handmade ได้
ก็
ปั้นมือ
เออเนี่ยเนี่ยสมัยก่อนป้าจะเป็นหม้อแบบเนี้ย
โอ
เห็นไหมเนี่ยอัน้นี้จะเป็นหม้อที่มีใส่เครื่องมีใส่เส้นแล้วก็มีพวกจุกจิกใส่ผักใส่เครื่องปรุงอันนี้ก็จะเป็นหม้อต้มแต่ที่บ้านจะเป็นหม้อทองเหลือง ไม้หาบก็ยังอยู่สมัยก่อนไม้ยาวเลยเนาะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าบุ้งกี
เออบุ้งกี่ก็เวลารู้มันลวกเราลวก
เป็นไม้ไผ่
เวลาเราลวกเส้นหมี่ใช่ไหมเราลงนี่ใช่ไหมแล้วเวลาเราทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็สะดวกนะเวลาพลิกกลับอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ในนี้ไงไม่หกไปไหนไง
โอ้ แต่ถ้าสมัยนี้ก็ใช้กระชอนใช้แบบ
ตะกร้าเป็นพลาสติกถ้าบางคนเขาไม่ชอบเพราะว่าพลาสติกมันมีสารไงแต่นี่ไม้ไม้นี่มันก็คือโบราณมันก็คือไม่มีพิษมีภัยเพราะมันไม้ไม้ไผ่ถูกไหมฮะ
ตะกร้า ค่ะ
เพราะซื้อที่ตลาดภูสมัยก่อนตลาดภูจะเป็นแหล่งขายพวกนี้นะ
อ๋อ
ตลาดภูไอ้ตรงริมทางรถไฟอ่ะ
ตู้ไม้ก็เก่า
เพราะเดี๋ยวนี้ อุ้ยตู้ไม้นี่ก็นานมากแล้วแต่ก็มีซ่อมบ้างนิดหน่อย
ของดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็มีซ่อมบ้าง
ขายตรงนี้ขายแบบนี้มานานหรือยังคะ
ตั้งแต่รุ่นพ่อหม้อทองเหลืองอ่ะสมัยก่อนป้าเขาจะเป็นคนหาบไงหาบขายตามบ้านตามอะไรเงี้ยแล้วพอนานเขาก็มาอยู่ตลาดเขาจนมาอยู่บ้านตึกเนี่ยหม้อก็ยังอยู่
เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหาบ หาบทองเหลือง
ถูกถูกก็เหมือนพวกกระเพาะปลาก็ต้องหาบทุกอย่างหาบหมดสมัยก่อนไม่มีรถเข็น
ค่ะ ประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
โอ้ก็พ่อนี่ผมก็หกสิบสามก็น่าจะ หกสิบสามบวกปลาอีกก็อีกก็เจ็ดสิบได้มั้งเจ็ดสิบปีแหละเพราะว่าตั้งแต่ขายแต่ผมยังไม่เกิดอ่ะเขาขายแล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพอสักสี่โมงครึ่งเราเสร็จพร้อมเราก็ขาย มีลูกชิ้นปลา มีเต้าหู้ มีลูกชิ้นหมู แล้วก็มีหือกล้วยที่ยาวๆสี่อย่าง
ทำลูกชิ้นประมาณกี่ลูกอะคะ
เราไม่ได้ชั่งเป็นกิโลคร่าวๆน่าจะได้ประมาณสามร้อยสี่ร้อยลูกได้มั้ง คือเราไม่ได้ขายลูกชิ้น เราขายแต่ก๋วยเตี๋ยว แต่บางทีคนมาขอซื้อห้าสิบลูกยี่สิบห้าลูกสามสิบลูกอะไรเราก็แบ่งขายให้ได้ แต่ถ้าแบบซื้อเยอะเราก็ไม่ขายให้ เพราะว่าเราขายกับก๋วยเตี๋ยวไง
ค่ะ
บางคนอยากซื้อเยอะแต่บางทีเราก็ไม่ขายให้เขาก็โมโหเหมือนกันนะเขาอยากกินอ่ะ แต่เราก็ให้เขาไม่ได้เพราะว่าเราบางทีเราขายลูกชิ้นไปแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือเส้นเหลือถั่วงอกเหลือเส้นทุกๆอย่าง
ชามสีฟ้าธรรมดาสี่สิบบาทนะคะชามสีชมพูอุ้ยติดโอ้เป็นแม่เหล็ก เอาใหม่ชามสีฟ้าธรรมดาสี่สิบบาทนะคะชามสีชมพูพิเศษห้าสิบบาท สั่งบะหมี่แห้งมาแต่ว่ามีน้ำซุปแยกต่างหากมานะคะ ยังไม่ได้ใส่พริกป่นใส่น้ำตาลทรายกับถั่วแล้ว หวานเค็มแล้วเดี๋ยวเติมพริกป่น น้ำส้มหน่อย ถ้าสั่งบะหมี่จะได้เป็นผักกาดหอมแต่ถ้าเป็นเส้นอื่นน่ะจะได้ถั่วงอกเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะนะคะมีลูกชิ้นแคะ มีปลาเส้นเป็นลูกชิ้นหมู ส่วนอันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะคะ
ใช่ครับสีขาวลูกชิ้นปลา
เดี๋ยวชิมน้ำซุป น้ำซุปรสชาติธรรมชาติ นี่ลูกชิ้นทำเองร้านนี้ หือกล้วยทอดข้างนอกจะกรอบๆนิดนึงมีรสชาติเค็มๆหน่อยๆแต่ว่าลูกชิ้นไม่ได้เด้งนะคะเป็นแบบสไตล์นิ่มๆ อันนี้ลูกชิ้นปลา หือกล้วยรสชาติจะเค็มกว่าหน่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นสไตล์เด้งอะลูกชิ้นปลาสไตล์นิ่มๆหน่อย นุ่มอะคือกัดไปแต่นุ่มๆ อันนี้ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเต้าหู้แคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อกลับบ้านกัน แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนพื้นที่ ลูกชิ้นรสชาติธรรมชาติสไตล์แบบนุ่มๆนะคะ กัดไปจะนุ่มๆรสชาติธรรมชาติเลย แต่หือกล้วยจะมีรสเค็มกว่าอันอื่นๆนิดนึง มีปรุงรสชาติหน่อยนึง ไม่เด้งนะคะ ไม่ใช่ลูกชิ้นสไตล์เด้ง ถ้าใครชอบแบบนี้นะ แต่อร่อยนะ ลูกชิ้นอร่อยดี ร้านนี้ลูกชิ้นสไตล์ธรรมชาติ นุ่มๆ ถ้าใครชอบสไตล์แบบโบราณธรรมชาติ เพราะว่าจะหาแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะ ส่วนใหญ่จะเจอแบบเด้งๆหน่อย อันนี้จะนุ่มๆ ยังไงถ้าใครชอบลูกชิ้นสไตล์นี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปวัดไปไหว้พระ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ